ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง My Sky GAT Gaming แล้ววันนี้เรามี challenge ที่ครีเอทีฟให้ทำ เราจะทำ challenge คือเล่นปืนเดียวทั้งเกมเลย เล่นแบบเล่นทั้งเกมเลยอะปืนเดียวอะถ้าเกิดว่าคุณพร้อมแล้วอะก็เดี๋ยวกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ด้วย แล้วค่อยไปดูกัน กดยัง กดแล้วใช่ไหม แน่นะ กดแล้วใช่ไหม แน่นะ โอเค ไปคำเตือนของคลิปนี้ มาอยู่กับสุดหล่อคนเดิม ก็ยังไม่เคยนะ โอเค อยู่ในด่านทะเลทรายและโดดไปที่ subway โดดไปที่ subway เรียบร้อย อยู่กับกับจันเจ้าเช่นเคย อย่าลืม challenge นี้ห้ามเปลี่ยนปืน ยกเว้นปืนพกนะ ปืนพกเว้นไปไหนก็ได้ หมายถึงได้ปืนพกมา เก็บปืนใหญ่ได้ แต่ไม่ใช่แบบอย่างนั้นนะเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ย มินิอูซี่ ยังไม่เจอปืนที่ใช่ เหมือนว่าก๊อฟเหมือนว่าจันเจ้าเจอคน เข้าไปช่วย ผมเข้าไปช่วย ยิงปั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 งปุ้มปุ้มอ้าวกับลัดกับลัดทำไม ลัดทำไม นี่ต่อยหน้าแหกขอโทษนะครับ ไป ใช้ UMP ไป วิ่ง UMP วิ่ง คือเมื่อกี้นี่ขึ้นลงบันได ฮีนิ่ง กระโดดมาใส่กอง กองแตก พุ่ง ก็มันไม่มีอะไรให้พากอะโอเคก็ต้อง <laughs> คลิปหน้าเตรียมดู ROV เตรียมดู ROV เลยครับ สนุกใน RV คลิปหน้า โอเคกลับมาเข้าเรื่องกับ Free Fire ไปวิ่ง ยืนนงชมวิวจริงนะมึงกงกิงกง เมื่อกี้ภาษาอะไรก็ไม่รู้ ไป มาหัง โอเค สไลด์ไป ยืนนิ่งไหว้พระพุทธเจ้าสักหน่อยเจอกระสุนวิ่งไปช่วยกับก็บอกมาช่วยหน่อย จริงๆก็บอกว่าไม่ต้องการ จิบจี๊ดอะ สึกแบบจิบจี๊ดอะ อดเธอจิบจี๊ด ขอยืมหน่อยทีก็ขอยืมความพูดหน่อย ไม่ขอยืมมาขอเลยอะ ขอโทษนะครับขอโทษขอโทษ ไป
ขอของหน่อย
เมื่อวานนี้ไม่ได้ทำคลิปเพราะว่า มากรุงเทพ ตอนนี้ก็อยู่กรุงเทพนะ ตอนแรกอยู่ฉะเชิงเทรา เมื่อวานนี้กลับมา5 ทุ่ม เฮ้ยนอกเรื่องไปไกลแล้วไป กลับมาในเกม มันก็ยังไม่มีอะไรทำอ่ะ วิ่งวิ่งวิ่งพี่โตนวิ่งไปพี่โตนวิ่ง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 ไปพี่โตน ขอโทษอีกครั้ง แล้วก็โยนยิงหน้ายิงหลังตั้งไอ้บอกข้างหน้าแต่ว่าไม่ดูข้างหลังมันอยู่ข้างบนปัง ถ้าจะขับรถ กลับหัวสลิง ไปไหนก็ไม่รู้ ไปไหนก็ไม่รู้ เจ้าดีดแบบว่าได้แน่นอน ได้แน่นอนแล้วตกลงมา แล้วเจ้าก็ย่อไปปั๊มยาไปเป็นสเต็ป ไม่รู้ว่าทำได้อะไรเหมือนกัน ใครรู้ก็บอกนะ โอเค ชุบ จันเจ้าล้ม แน่นอน ล้มแน่นอนเลือดอย่างนี้ ต้องล้มแล้วแม่คุณแม่ต้องล้มแล้ว เอ้ย ตัวแม่งเหรอ ไอ้ชีก็ไม่ระวังอะไรเท่าไหร่ ลงมาก็โดนยิงเลย โหยเจ็บหนัก ลองคิดไกด์อะ ก็โดนยิงโดนยิงโอ้โห อยากบอก AK แบบ คือ อยากบอก AK ว่า แค่นั้นแหละ เจอกัน โอเค ไปไป ไม่มีอะไรเลย ชุบเป็นเจ้ามาแล้วกลับก็แบบ กลับ ไหวไหม กลับไหวไหม กลับเฮ้ย ไม่ตายสักทีเอ้าโดนตัวเองโดน คือใครเกิดมาแล้วโดนชุบ600อะคือแบบอย่างนั้นก็ คือใครตายก็คือแบบถ้าเล่นทอมสันไม่เป็นคือสวย เพราะว่า เกิดมาได้ทอมสัน แต่ถ้าเกิดมา แล้วปรากฏว่าไปปืนพยาบาลก็ไม่เป็นไร ก็บอกแต่ต้นคลิปแล้ว ไม่มีใครเถียงนะ ไม่ปัง รอครับรออย่างเดียว รอจนบูดเป็นลิงนะ โอเค ก็ มันยืนดูศพอะ รอ อย่างเดียว คือแบบอยากได้ศพอยากได้คิวนั้นมากอะ ใจจดใจจ่อมากเลยนะตอนนั้นนะ จากคนที่ไม่ค่อยมีสมาธิคือตอนนั้นมีมากเลย เรื่องอื่นเนี่ย เรื่องอื่นไม่มีนะเรื่องนี้มีไม่เข้าใจเลยไม่เข้าใจ ใครเขาทักมาครับเนี่ย ใครเขาทักมา ทีแรกเลย กลับเหมือนจะไปดีดแต่ว่าไม่ไป ไม่ต้องใส่เงียบทำไม คือ ที่ภาคเนี่ย 12 โมง คือหิวนั่นแหละ ไป มันก็ยังไม่ลงมาสักทีนะไอเราก็แบบ ไม่ลงมาวะไม่ลงมาวะ เราก็เป็นคนหล่อซะด้วยนี่ว้าวเลย ขอโทษจริง
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
ไปวิ่ง หลบวงก่อน หันเจ้า เพลงนี้ขึ้นเลยมันแค่เพลงขึ้นเลย อ๋อล้มเป็นเรียบร้อยเดินไปไอ้วอลแป๊บเดียวล้มเลย ผมนี่มีแผนการในหัวแล้วไป หันเจ้าไม่ตามอ่ะ เฮ้ยตอนนี้ตามแล้ว ก็วิ่ง วิ่งไปหาความหวังทั้งที่ไม่มีหวังให้ไปหา อ๋อวิ่งกลับขึ้นมาอีก เพราะว่ามันแผนการ ทุกอย่างมันอยู่ในแผนการ เราแบบไร้ความหวังอะเนาะ ยืนรอจนเจ้าก็แบบ คือแบบ ก็ขอคิวกับเจ้านะเจ้าก็ตามอยู่เรื่อยอะ งงงวย ไล่ตามตั้งนานสรุป ไปไอ้วอยรถมอไซค์ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือไม่ เอ้ย ประสิทธิภาพแบตอะไรเนี่ยต่อยไหมเราเล่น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  โอ้ล้มไปตอนไหนเนี่ยสันเจ้า ไม่ขี่มอไซค์ไปแล้ว บอกแบตเตอรี่นี่แป๊บเดียวแม่งขี่มอไซค์ไปเลย เศร้าครับ เราเล่น เมื่อวานที่ไม่ได้ลงคลิป ไปดูหนัง มันมีหลายเหตุผล ไปดูหนังตอนวันกลับบ้านตอนเย็น ไม่ต้องถามเรื่องอะไรครับที่หยด โอ้ยโอ้ยโอ้ยตายวงนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย ห้ามเปลี่ยนปืน ไม่มีใครเปลี่ยนปืนเลยอะ วิ่งไปเรื่อยๆ ครับ วิ่ง วิ่งไปเรื่อยๆ วิ่งไป วิ่งไป จะตาย จะตายแล้ว ตุกตุกเล็กตะซอย ตอนนี้ก็วงก็แรง เวรเคราะห์กรรมซัดติดอีก โอ้ย จะตายอยู่แล้ว ก็ตาย กราฟนี่เศร้าอะ ต้องชุบอะ เนี่ย กราฟโดนลุม มาไงแหละ ไม่ได้ ทำลายวอลอย่างเดียว ก็บอกว่า อาชาหาแล้ว
Quadra kill.
อาชาหาแล้ว อ้าว ยิง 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 ลือยิง ลือ ปุ้งปุ้งปังปังปัง ปุ้งปุ้งปุ้ง ล้มมาที่เรียบร้อย ซ้ำกันครับ ซ้ำสี่คิวแล้ว ผมยังไม่ได้สักคิวเลย อะจืย ตกอีแล้ว เอาไปเลย เอาไปใช้ เอาไปใช้ ผ่านหน้าตู้ไป เอาลัด ลัดมัน โอ้โห ล้ม เอ้า โอ้ย เวรเคราะห์กรรมซัด ผมได้เกิด มันถึงเวลาเกิดแล้ว วันนี้จะต้องเกิด วันนี้แหละจะต้องเกิด จะไปเกิดแล้ว ก็จะไปเกิด วันนี้คือวันของข้า วันนี้เป็นวันของข้า ข้าต้องเกิด ยิง ยิง เอาจื้ย เอาไปจื้ย คนอยู่แค่หกคน เอาจื้ย จื้ย ล้มหนึ่งนะ ล้มหนึ่งนะ เฮ้อ เฮ้อ เหลือสาม ตั้งไอ้วัวขังทำไม ขอขอบคุณที่ดูคลิปนี้จบ ขอบคุณ